ต่อไปเป็นข้อ 13 นะคะ ข้อ 13 บอกว่าสารประกอบส่วนใหญ่ของอาร์เซนิกเป็นสารมีพิษ ในการทดลองตรวจหาปริมาณ H3ASO4 หรือว่า กรดตัวนี้เนี่ยนะคะ ในเห็ดชนิดหนึ่งหนัก 1 กรัม โดยวิธี mash test โดยบดเห็ดให้ละเอียด ใส่ลงในสารละลายกรดและใส่ผงสังกะสี ปรากฏว่า ก็ให้สมการมา โดยสมการแรกเนี่ยก็คือเอาซิงค์หรือว่าสังกะสีบวกกับกรด ก็คือบอกว่าทำไมถึงใส่ในกรดกับสังกะสีใช่ไหมคะ ก็เอาซิงค์เอาสังกะสีบวกกับกรดก็จะได้สมการออกมา แล้วก็เอาไฮโดรเจนที่ได้จากสมการนี้มาทำปฏิกิริยากับปริมาณสารพิษที่อยู่ในเห็ด ก็จะได้ออกมาเป็น อาร์เซนิก ไตรไฮไดรด์กับน้ำ เสร็จแล้วเขาก็ผ่านแก๊สอาร์เซนิกไตรไฮไดรด์เนี่ยในหลอดแก้วก็จะได้ฟิล์ม ของอาร์เซนิกบางๆเกิดขึ้น ก็คือเจ้าตัวนี้ ก็จะเกิดเป็นอันนี้กับอันนี้ ก็คือเป็นฟิล์มอาร์เซนิกอันนี้นั่นเอง เสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่า วัดน้ำหนักหลอดแก้วที่เพิ่มขึ้นได้ 1.5 มิลลิกรัม ถ้าวิธีการนี้ตรวจสอบธาตุอาร์เซนิกได้ 95% ของที่มีอยู่จริงในเห็ด มีสารพิษเจือปนอยู่ร้อยละเท่าไหร่ ก็ให้สูตรมาคราวนี้นะคะ ที่พี่ต้องการจะให้น้องๆสังเกตก่อนก็คือ ตัวอาร์เซนิกที่อยู่ในสารพิษตรงนี้ กลายมาเป็นตัวนี้ แล้วก็เอามาได้ตัวนี้ แสดงว่าอาร์เซนิกที่มีอยู่ในสารพิษกับที่กลายเป็นฟิล์มเนี่ย เป็นอาร์เซนิกที่มีปริมาณที่เท่ากัน เพราะมันไม่ได้หายไปไหนจากในระบบเลย ดังนั้นเราหาตัวนี้ย้อนกลับไปที่ตัวนี้ได้เลย เสร็จปุ๊บเขาบอกว่า วัดน้ำหนักหลอดแก้วที่เพิ่มขึ้นได้ 1.5 มิลลิกรัม น้ำหนักหลอดแก้วที่เพิ่มขึ้นได้ 1.5 มิลลิกรัม แสดงว่าน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นอันนี้เนี่ย มันก็คือน้ำหนักของตัวนี้ถูกปะ คือน้ำหนักของฟิล์ม เพราะว่าอันนี้เป็นแก๊ส แก๊สก็ระเหยหายไป ดังนั้นพอเขาผ่านเจ้าแก๊สที่ได้ตอนแรกเนี่ย แก๊สอาร์เซนิกไตรไฮไดรด์พอผ่านมาปุ๊บแล้วเกิดเป็นฟิล์มปั๊บ น้ำหนักมันก็เพิ่มขึ้น แสดงว่า 1.5 มิลลิกรัมที่เพิ่มขึ้นคือน้ำหนักของอาร์เซนิก คราวนี้ถ้าเราจะเทียบตัวนี้กับไปที่ตัวนี้เนี่ย เราต้องเปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปของโมลก่อน ว่า โมลตัวนี้เนี่ยจะเท่ากับโมลตัวนี้ โมลของสารตัวนี้เท่ากับโมลของสารตัวนี้ทั้งตัวจริงไหมคะ เพราะฉะนั้น พี่จะอธิบายให้ฟังว่า จากสมการทั้งหมด จากโจทย์เลยแล้วกัน จากโจทย์ เราจะได้ว่า โมลของฟิล์มตอนหลังเนี่ย มันเท่ากับโมลของ สารพิษในตอนแรก อันนี้คือไอเดียของเรา นี่นะ ตีกรอบไปเลย อันนี้คือไอเดีย เสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้น เราก็มาหาเขาบอกว่า ฟิล์มอ่ะ มัน 1.5 กรัม มิลลิกรัม 1.5 มิลลิกรัม ก็คือตัวอาร์เซนิก 1.5 มิลลิกรัม อาร์เซนิกมีน้ำหนักโมเลกุล 75 กรัม เพราะฉะนั้นมันก็จะเท่ากับ 1.5 คูณ 10 กำลังลบ 3 กรัม ส่วนด้วย 75 กรัม คิดเลขออกมาได้ 2 คูณ 10 กำลังลบ 5 โมล เราจะได้ว่าเรามีอาร์เซนิกเนี่ยอยู่ 2 คูณ 10 กำลังลบ 5 โมล หมายความว่าสารพิษตอนแรกของเราก็ต้องมี 2 คูณ 10 กำลังลบ 5 โมลด้วย แสดงว่าไอตัวสารพิษนี่ อันนี้เห็นไหมคะ โมลอาร์เซนิกเท่ากับโมลสารพิษ เพราะฉะนั้นถ้าอาร์เซนิกมี 2 คูณ 10 กำลังลบ 5 โมล สารพิษ ตัวนี้เนี่ย มันก็มี 2 คูณ 10 กำลังลบ 5 โมลด้วย ซึ่งเขาถามว่า ในเห็ดเนี่ยมันมี เจือปน มีสารนี้เนี่ยเจือปนอยู่ร้อยละเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น เราต้องหาให้มันกลายไปเป็น กรัมก่อน โอเคปะเพื่อที่จะเอาไปเทียบเป็นกรัม เพราะเขาเอาเห็ดชนิดนี้มา1กรัมถูกปะ เราก็ต้องดูว่า ในเห็ด1กรัมมีอันนี้กี่กรัม พูดง่ายๆ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็หามวลโมเลกุลก็มีไฮโดรเจน3ตัวบวกอาร์เซนิก75บวกกับออกซิเจน4ตัวตัวละ16เท่าไหร่คะ ออกซิเจน4ตัว ตัวละ16ก็เป็น64รวมกันก็จะได้ว่าสารนี้มีมวลโมเลกุลเท่ากับ142กรัม โอเคนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีอยู่2คูณ10กำลังลบ5โมล ตัวนี้ก็จะมี2คูณ10กำลังลบ5โมล คูณกับ142กรัม ต่อโมลใช่ป่ะคะ1กรัมมีอันนี้ก็คือ142กรัมส่วน1โมล ดังนั้นก็จะได้ว่ามันมีทั้งหมดกี่กรัมคะ เท่ากับข้างล่างแล้วกันเนาะ 2.84 คูณ10กำลังลบ3กรัม อ่ะแต่จากโจทย์นี้เขาบอกว่ามันตรวจสอบได้แค่ 95% อันนี้เนี่ยคือ แค่ 95% เท่านั้น คราวนี้ถ้า 95% เราก็ลองมาดูซิว่าถ้า 95% เนี่ย ได้ 2.84 คูณ 10กำลังลบ3กรัม ถ้าเกิดว่าเรามี 100% ล่ะ ก็จะได้ว่ามี 2.84 คูณ 10 กำลังลบ 3 คูณ 100 ส่วน 95 เท่ากับ 3 คูณ 10 กำลังลบ 3 กรัม แสดงว่ามีสารพิษอยู่ 3 คูณ 10 กำลังลบ 3 กรัม จากเห็ด 1 กรัมในตอนแรก ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ว่า 3 คูณ 10 กำลังลบ 3 ส่วน 1 คูณ 100 ก็จะเท่ากับ 0.3% ซึ่งก็จะตอบข้อ 3 นะคะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้ก็คือไอเดียของข้อนี้ก็คือตอนแรกเราจะต้องรู้ก่อนว่าอาร์เซนิกที่กลายเป็นฟิล์มเนี่ยมันก็คืออาร์เซนิกที่มีอยู่ในสารพิษ เราจึงได้ว่าโมลของอาร์เซนิกที่เป็นฟิล์มจะเท่ากับโมลของสารพิษ เราก็ทำการหาว่าอาร์เซนิกที่เป็นฟิล์มเนี่ยมัน 1.5 มิลลิกรัมเนี่ยคิดเป็นกี่โมล ก็จะได้มาว่าเท่ากับ2คูณ10กำลังลบ5โมล เราจึงรู้ว่าสารพิษก็คือ2.10 2คูณ10กำลังลบ5โมลด้วย หลังจากนั้นเราเปลี่ยนโมลให้กลายเป็นกรัม เพื่อที่จะได้ไปหาร้อยละ เมื่อเทียบกับเห็ดได้ พอเปลี่ยนให้เป็นกรัมเสร็จปุ๊บเราต้องหา โมลโมเลกุลก่อน อันนี้เป็นโมลโมเลกุลเนาะ พอรู้โมลโมเลกุลเราก็คูณกับโมลปุ๊บได้เป็นกรัมสุทธิออกมา ซึ่งมันคิดเป็นแค่ 95% เท่านั้น ไปเทียบซิว่าถ้า 100% เป็นเท่าไหร่ พอเทียบได้100แล้วก็ค่อยเอามาเทียบว่า แล้วอันเนี้ยเป็นจำนวนสารพิษที่อยู่ในเห็ด1กรัม เพราะฉะนั้นในเห็ด1เพราะฉะนั้น มีสารพิษอยู่ในเห็ดเนี่ยคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ ก็คูณ100ไป ก็ได้คำตอบออกมานะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ 3 โอเคนะคะ